แล้วเธอรู้จักฉันตอนไหน
ฉันคงจะเธออยู่แล้วฉันเบิ่งเธออยู่แล้วอยู่ในอันสีแดงนะเบิ่งตลอดอยู่แล้วมันกระเด้งมาตลอดอยู่แล้ว ดูตั้งแต่เธอทำมัน
อุ้ย แสดงว่าเธอรู้จักฉันก่อนว่ะ
รู้อยู่แล้วมันขึ้นมาอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเธอทำปีไหนแล้วฉันอ่ะ ฉันทำแล้ว ฉันทำเริ่มทำอ่ะปี2005แล้วก็ฉันจะไปดูว่าเพราะนั้นคนนี้ทำคนนี้ทำแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ คนนี้เขาเป็นแบบไหนนะเราไปดูดีกว่าเขาดังเพราะอะไรเราก็ไปศึกษาคนนี้ ช่วงนั้นดู ใครไว้ไม่ได้เบิ่งชื่อบอกว่าเรียน
ใช่เหรอทุกคน เขาบอกว่าตอนแรกตอนในรายการฉันเรียกเธอว่าพี่ ใช่เหรอ
จำไม่ได้นะครับ
หรอ จำไม่ได้เหมือนกัน
จำไม่ได้ มันปีกว่าแล้ว
แต่ก็แปลกเหมือนกันปกติแล้วอะ อย่างแบบ คิวเทโอป้าที่เป็นเพื่อนฉันอะฉันก็จะเรียกกูมึง แต่กับเธออะยังไม่เคยกูมึงเลย นอกจากว่าจะถึงจุดแบบรำคาญจริงๆ ที่ต้องแบบ เบคมึงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบน้อยอะน้อยอะส่วนใหญ่เรียกเธอกับฉัน แต่กับคิวเทคือฉันเรียกมึงกูเลย
เขาเคยมึงกูอยู่
ไม่เคยเออทำไมเออไม่เคยเนาะนอกจากจะแบบ
กูเคยอยู่เคยครั้งเดียว
ถึงจุด
ไม่นี่เคยครั้งเดียวกับ
เมาตอนเมา เออ
<coughs> เราแบบว่าเบียร์ข้ามสิงอัดไปลงอ่ะงงมาก แล้วตื่นขึ้นมา
ไม่แล้วคือปกติอ่ะฉันจะเรียกคนที่แบบอายุเท่ากันเพื่อนกันว่ามึงกูหมดเลย
โอ้ยแปลก หรอ
เธอก็เป็นผู้รอดชีวิตที่ได้แบบ สรรพนามว่าเธอกับฉัน
อีบีเรียกอีบีขนาดว่าไหนมีหรอ
ไม่เคย ไม่เคยเหอะ
แต่นะเธอพี่น้องเริ่มจากฉันนะเธอ
ใช่ พูดคำหยาบกับบิ๊กน้อยสุดละ
นี่ตัวใครบอกคำหยาบ ครั้งเดียวรู้สึกประหลาดใจมากโอ้ตายเนี่ยพี่หลองแต่น้อง
ขายของเมื่อคืนเบสดูตื่นเต้นมาก หนูไม่ได้ตื่นเต้นนะ แต่หนูไม่รู้ว่าแบบ จะพูดอะไร คนมันเยอะอะทุกคนหลังกล้องคือเยอะมาก ไม่มีที่นั่งอะเธอคนแน่นไปถึงตรงแบบ ลิฟต์อะ คือโต๊ะกินข้าวไม่มีที่นั่ง แล้วทุกคนก็ยืนอัดกันอะ
ถ้าถือว่าเรา เราไปบ้านพี่เจนสองครั้งใช่ไหม
ใช่ ไอตรงที่เรานั่งกินเล่นกันอะตรงนั้นก็คือไม่มีที่นั่งเลยเว้ยก็คือทุกคนแบบยืน แน่นไปตรงถึงลิฟต์อะถึงห้องน้ำอะ
หน่อยก็ไม่หรอกหน่อยห้องนอนให้คนมาที่คือที่แท้ขึ้นห้องนอนเนาะแล้วตอนนั้นเราได้ขึ้นห้องนอนเจนนี่พี่เจนนี่
ข้างหลังอะ
เจนนี่บ่อยคนขึ้นห้องนอนมาไงพี่น้องมีแขวนกับเหมือนเบล
เมื่อวานฉันก็ขึ้นไปรอที่ห้องนอนพี่เจนนี่กับน้องยูจิน เพราะว่าข้างล่างคนเยอะมาก เบสพูดผิดผิดถูกถูก
แม่รอ
เกรงใจไงคะบิ๊กเขามาเปย์ตลอดเลยก็เกรงใจ
ไปตั้งแต่2 ทุ่มเมื่อคืนนี้เขาบอก คอยกับกดแล้วกูอยากกดบ้งแล้วกูอยากคือว่าอะไรจะเทียคือนั่นไหลเนี่ยคือนั่นกับ เสร็จแล้วเกือบ6 ทุ่มไหมไรเมื่อคืน6 ทุ่มไหม
ใช่เที่ยงคืนอะ
อากาศเริ่มหนาวแล้ว แต่วันนี้เปลี่ยนสัญญาณดี ขี่มาไม่เคยสะดุดเลย อยากให้ทั้งสองทำนะ
ขนาดเมื่อวานเขารีบกันมากๆแล้วนะเพราะว่าพี่เจนนี่เขาไม่อยากไลฟ์เกินเที่ยงคืนสุดท้ายก็เกิน
เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนอยากให้ทั้งสองทำน้ำหอมมาขายมานะ หรอ
ใครทำน้ำหอม
เขาบอกอยากให้เราทำน้ำหอมมาขาย
เธอกับฉันน่ะเหรอ
พี่น้อง ก็ขายน้ำหอม
สัญญาณ
ก็จะขายน้ำหอมเนี่ยขายเดี๋ยวไม่มาล่างมาได้บ่ จะฟอกใครอื่นเพื่อจะเป็นโรคประสาทก่อน ประสาทเลย
<laughs> ทีละอย่างก่อน
คุณบอกว่าต้นกำเนิดบีบีนี่มาจากเจนนี่พี่เจนนี่นะบอกไว้ก่อน พี่เจนนี่เป็นคนเห็นคลิปผมมาเด้อ เป็นน้ำหอมคู่
น้ำหอมฟินแฮง มีคนบอก
โอ้ จะให้ฟินแฮงของทุกพื้นที่ขนาดนั้นเลย ลองคิดชื่อแบรนด์ไว้เลยกันนะ
ก่อนจะไปน้ำหอมกดยาดมกันค่ะทุกคน ทีละอย่าง
แม่บอกว่าถ้าไม่ถึงล้านชิ้นแม่ไม่ทำน้ำหอมขายแน่นอน
มันกระตุกป้าทุกคนหรือว่าเบสกระตุกอยู่คนเดียว เบส taste ดีเรื่องน้ำหอม กระตุก
อย่าเริ่มฮาลาฮาเฮลาฮา เฮลาฮาแล้วบอก
เบส taste ดีทุกเรื่องค่ะ เราต้อง taste ดีไว้ก่อนนะคะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เริ่มขึ้นภูเขาแล้วเธอท่านี้นะ นี่มัน
ใช่ใช่ใช่ของเธออะกระตุกของฉันอะปกติใช่ไหมทุกคนทุกคนได้ยินเสียงหนูปกติปะหรือว่าพอกระตุกแล้วมันกระตุกหมด
พูดไปเลย แล้วในระหว่างที่ฉันกระตุกเธอก็พูด พี่น้องไปขึ้นคู่แหม่
ของเบสปกติ
พวกเราคนที่ดูเราเนี่ยเป็นคนภาคไหนบ้างเนี่ยจะได้พูดจะบอกกันคนภาคกลางแล้วจะบอกกลางว่าพี่น้อง อ่านเบ้าไทย
เธอก็พูดได้นี่แบบเวลาพูดกลางก็กลาง
พูดได้อยู่แต่ว่า คนภาค
มันก็ไม่ได้มีกลิ่นอีสานติดมากนะเวลาเธอพูดกลางอะ กระตุก ของบิ๊กกระตุกของเบสชัด รถวิ่งอยู่ค่ะทุกคน ค้างไปแล้วน่าจะกำลังขึ้นเขาอยู่ โอ้แต่หายไปเลยอะ เบสพูดไปก่อน พูดอะไรอะ พูดอะไรดีคะ หายไปแล้ว ถ้าหนูจะพูดอะไรอะ ยาดมหน้างานก็มีค่ะทุกคนไปซื้อได้นะคะหน้าเวที เขาจะมี บูธอยู่ เมาส์บอสบิ๊กให้เมาส์เรื่องอะไรคะทุกคนถามสิ พูดเรื่องละคร อย่าลืมดูนะคะ ละครหนูจะมาเดือนพฤศจิกาแล้ว ขายยาดมต่อ นี่ไงหนูว่าขายยาดมรออยู่เนี่ย ขายของแทนบอส ไปร้องเพลงกับบอสเมื่อไหร่ รอ บิ๊ก confirm วันนะคะ ว่าวันไหน รีวิวบิ๊กหน่อย ก็เป็นเพื่อนที่แบบหวังดีกับหนูมากแบบว่า คอยกระตุ้นหนูอยู่ตลอดเวลาว่าแบบให้ลงนู่นลงนี่ ถ่ายคลิปไลฟ์สดอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาแบบเสียดายยอดติดตามหนู <laughs> เขาก็จะชอบบอกให้หนูทำค่ะ แต่จริงๆอะตอนหนูเด็กๆหนูทำนะ แต่ว่าพอหนูโดนดราม่าเยอะหนูก็เลยแบบเหมือนออกจากโซเชียลมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็เลยออกมายาวเลยค่ะ พอจะกลับไปทำมันก็เลยแบบ เดี๋ยวคนเบื่อ เดี๋ยวคนว่าอะไรแบบเนี้ย แต่บิ๊กก็จะแบบว่าคอยบอกให้ทำค่ะ ก็หวังดีและจริงใจมากเลย เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะ เขาก็ได้ยินหนูแน่เลยเนี่ย ไม่หนุกเลย น้องต้องก้าวผ่านให้ได้ เปิดกล้องแทน ไม่ได้บอสบอกว่าให้ไม่ให้เปิด เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ ทำเลย <laughs> ไม่ต้องสนดราม่า เมื่อวานพูดตามพี่เจนนี่เขินไหม ก็ไม่ชินอ่ะ มันก็ไม่ได้เขินอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันไม่ชินเพราะว่าปกติก็ไม่ได้เป็นพูดหวานกับเพื่อนอยู่แล้วไง แล้วแบบคนเยอะด้วยแหละ ไม่ใช่อะไร พอคนเยอะอะเราพูดอะไรเราเล่นอะไรอะทุกคนในนั้นก็คือเห็นหมดอะไรเงี้ย ไลฟ์แต่งหน้า หนูแต่งหน้าไม่ค่อยเก่ง แต่หนูว่าจะพยายามอยู่นะคะ หนูรู้สึกว่าหนูต้องแต่งหน้าได้บ้างละ เผื่อไปเที่ยวต่างประเทศ เผื่อไปเที่ยวต่างจังหวัด จะได้แต่งเองได้ ทำไมบิ๊กหายไปนานจังอะตายละ ทำไมปล่อยให้หนูพูดอยู่คนเดียว แกล้งหนูปะเนี่ย แกล้งให้หนูพูดแน่เลยอะแล้วตัวเองก็แบบแอบฟังแน่ๆเลยอะเบสอยู่คนเดียวคนดูไม่ลดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากเลย ฟังแต่เสียงก็อยู่กันเนาะ 7,000 คน <laughs> บิ๊ก จริงๆ หนูกับบิ๊กก็โตมากับดราม่าเหมือนกันนั่นแหละทุกคน มันไม่ได้ว่ามีใครดราม่ามากกว่าน้อยกว่าหรอก แต่ว่าคือบิ๊กเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาจะมีความแบบบางทีเสียงในหัวมันดังได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอไปเป็นผู้หญิงอะเสียงในหัวมันดังไม่ได้ค่ะ คือสังคมมันมีสองด้านอะเป็นผู้หญิงอะทำอะไรมันเสียหายมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆนะคะ อะไรอะ ไลฟ์รอเบสไลฟ์ นี่ไง หนูต้องทำแล้ว ถ้าไม่ทำอ่ะ ก็จะคนบ่นเยอะ บิ๊กกับแม่ก็จะบ่น เพราะแม่ก็เห็นด้วยกับบิ๊ก ไม่มีใครเข้าข้างหนูเลย ว่าการไลฟ์เนี่ยเดี๋ยวคนเบื่อ ทุกคนบอกว่าให้ทำไลฟ์ร้องเพลง ร้องเพลงให้ไปรอดูบนเวทีดีกว่า จะได้ร้องอีกไหมเนี่ย อยู่ที่บอสอะอยู่ที่เขาสั่งค่ะ หัดไลฟ์บ่อยๆ เบสไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่ ก็น่าจะปีใหม่นะคะ ตอนนี้หนูถ่ายละครฉ่ำเลย เพราะละครจะออนพฤศจิก